สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่านะครับอ่าใช้ชื่อเล่นก็ได้นะชื่อคุณอะไรครับ
อ่าชื่อคุณโดครับ
คุณโดนะคุณโดจะเล่าเรื่องราวที่ว่าเราไปได้ผู้หญิงมาเป็นเมียแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าผัวเก่าเขามาตามราวีเป็นไงครับลองเล่าเรื่องนี้
ก็ อ่าผมเนี่ยคบกับแฟนมาก็ตอนนี้ก็สองปีแล้วครับแล้วก็ตอนที่คบกันครั้งแรกอ่ะแฟนผมเนี่ยเขาก็ได้เลิกลา หย่าขาดกัน ทั้งทางอ่ากฎหมายและก็ในการดำเนินชีวิตเป็นที่เรียบร้อยมาหลายปีนะครับแล้วก็มาคบกับผมแต่พอดีว่าผัวเก่าเขารู้ว่าเออ เมียเก่าจะมีผัวใหม่เนี่ยเขาก็ไม่พอใจก็มีการทักฟงทักเฟซมามาข่มขู่ผมมาบอกว่าให้ผมเลิกยุ่งเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการข่มขู่ว่าจะมีการทำร้ายจะมีการอะไรอย่างกับผมอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการโพสต์รูป เกี่ยวกับอาวุธวงอาวุธปืนก็คือเจตนาส่อให้เห็นว่าน่าจะทำร้ายผมแน่นอนนะครับไม่หวังดีอย่างเงี้ยครับอะไรครับ
ครับนะข้อข้อความทำนองว่าไงเช่นข้อความ
ก็ ครับ ก็ยกตัวอย่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์เดี๋ยวผมขอเปิดที่ผมแคปไว้เป็นหลักฐานหน่อยแป๊บแป๊บนึงครับ
ครับ อืม
อ่า เดี๋ยวนะครับ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับ อย่างข้อความนี้เลยก็คือแกก็จะมีอ่าแฟนผมเขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาก็ จะชอบเล่นปืนผาหน้าไม้นี่ในรูปเนี้ยแกก็ถ่ายรูปที่บ้านมาเลยก็จะมีลูกปืนลูกกดนะครับไอ้จุดสองสองนะแล้วก็ลูกซองลูกโม่แล้วก็เป็นปืนแมกกาซีนอีกกระบอกหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นบีบีกันดัดแปลงหรือเปล่าเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมแล้วบอกว่าอยากกินอันไหนบอกเนี่ยครับแล้วก็จะมีข้อความ ตามมาว่ากูเตือนมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ากูบอกมึงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงตอนตอนนั้นผมไม่ได้อยู่บ้านนะแล้วแกก็พิมพ์มาว่าถ้ามึงกลับมา
ครับ
กูล่อมึงแน่กูกูเล่นมึงแน่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นข้อความแล้วก็มันจะเป็นภาษาเหนือนะครับเนาะภาษาเพราะผมอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับอ่า ครับ
ก็คือประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณว่าถ้ากูเจอมึงกูเล่นมึงแน่อย่างเงี้ยครับเป็นเป็นภาษาที่พิมพ์มาอย่างเงี้ยครับอะไรครับ
ครับ อืม ครับ ครับแล้วก็หลังจากนั้นมีมาตามรังควานอะไรถึงบ้านอะไรไหม
ครับ ซึ่ง ผมเพิ่งกลับมา เนี่ยครับกลับมาที่ที่ที่เชียงใหม่เนี่ยอ่า
ครับ
เมื่อต้นเดือนนี้เองแล้วก็ เขาก็น่าจะรู้จากข่าวข่าวของเพื่อนเขารู้ว่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีการมาส่องฟงส่องเฟซอะไรแล้วแล้วผมอ่าผมก็เมื่อคืนผมก็เข้าไปส่องเฟซเขาเพราะว่าเขาพยายามใช้เฟซอีกเฟซหนึ่งเขาทักมาทักมาแล้วก็ผมปุ๊บดูเอ้าอันนี้มันผัวเก่าเขานี่เงี้ยผมก็ไปดูไปส่องเฟซเขาก็เหมือนว่าเขารู้ตัวว่าผมเพิ่งกลับมาได้ประมาณสักสองสามวันแล้วเขาก็โพสต์หน้าเฟซเขาประมาณว่ากูรอมึงมานานแล้วถึงเวลาอะไรแล้วแล้วก็มีโพสต์ตามมาเรื่อยๆประมาณว่ากูอยากให้มึงรู้ว่ากูเถื่อนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเมื่อคืนอ่าเมื่อคืน มันก็ทักข้อความมาหาผมอีกแต่แต่ผมก็ไม่ได้เปิดอ่านนะครับผม
ครับ
ผมมาสะดุ้งตื่นตอนตีห้านะครับตอนตีห้าผมมาเปิดดูข้อความแล้วบอกว่าเดี๋ยวกูไปเที่ยวหามึงเนี่ยแล้วผมเอ้าอะไรมาเหรอจริงเหรอผมก็ไปส่องหน้าเฟซพอดีว่าเขาก็โพสเซลฟี่หน้าบ้านผม
ครับ ครับ
อ่ามีการถ่ายรูปหน้าบ้านผมลงมีการโพสประมาณว่าร้านผมเป็นร้านเสริมสวยเนาะผมทำงานเสริมสวยกับแฟนก็มีแฟนมาโพสว่าจะมาเสริมสวยที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำไมต้องหนีทั้งๆที่ผมก็หลับอยู่บนบ้านนี่แหละครับ
ครับ
พอผมเปิดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านดูก็เห็นว่าเออมาจริงครับมี
ครับ
รถเข้ามาจอดหน้าบ้านลงรถมาก็มาถ่ายลงถ่ายรูปตรงกับที่เขาโพสหน้าเฟซเขาเลยครับ
เป๊ะเลยนะ บ้านร้านเสริมสวยคุณอยู่ในท้องที่สถานีตำรวจภูธรอะไร
ครับผม อ่า ตรงนี้นี่ มันคาบเกี่ยวกันระหว่างสุเทพกับช้างเผือกตำบลนะครับแต่น่าจะขึ้นตรงกับเอ่อ อ่าของในส่วนของช้างเผือกครับ
อย่างนั้นก็รีบไปรีบไปพบผู้กำกับไปไปพบผู้การจังหวัดนะ
สภ. ช้างเผือก ครับผม
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาข่มขู่คุกคามนะ
ครับผมอันนี้คือข้อหาข่มขู่คุกคามใช่ไหมครับ
เอ่อไปไปแจ้งได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าไปช้าเนี่ยพรุ่งนี้เราอาจจะเป็นศพก็ได้เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้พวกหึงหวงเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะฆ่าเราตายดูข่าวเห็นนะ
อ๋อครับ ครับผม
อ่ารีบไปเลยไปพบผู้กำกับเลยบอกว่าผมแนะนำไปนะ
ครับผม
อ่าไปเลยแล้วก็ไปพบผู้การเลยนะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
แล้วก็อันนี้ผมแจ้งความในส่วนของข้อหาข่ม
ดำเนินคดีเลยดำเนินคดี
ครับดำเนินคดีข่มขู่คุกคามแล้วในส่วนของอาวุธปืนที่ผมคาดว่าเขาต้องมีแน่ๆนี่ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมครับ
ก็แจ้งความว่าเนี่ยอาวุธปืนพวกนี้มีทะเบียนหรือเปล่าก็ไปให้ตำรวจเขาดำเนินการ สืบสวนจับกุมต่อไปนะ
อ๋อครับผม
แล้วคนนี้เขาประกอบอาชีพอะไรไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกเขามีอาชีพไหม
มีครับมีครับเขามีกิจการอะไรเป็นของตัวเองด้วยครับ
อ๋อเหรอเอ๊ะทำไมเขาทำอย่างนั้นหรือเป็นคนอารมณ์ร้อน
โอ้ใช่ครับเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่มีเหตุผลก็คือ สุดๆแล้วครับคือประมาณว่าแบบอืมมันหลายอย่างครับประเภทแบบ ตั้งวงกันทุกวันเพื่อนฝูงแบบอาจจะมีทั้งโชว์พงโชว์พาวอะไรเงี้ยทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ประกาศหน้าฟงหน้าเฟซหมดเลยครับ
อ๋อประกาศศักดาว่างั้นฮะ
เออนั่นแหละครับเป็นประมาณนั้นแหละครับนะครับ
กันรีบไปนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นศพซะก่อนไปไปโรงพักแล้วก็บอกว่าอาจารย์แนะนำให้มานะ
ครับผมครับ
เอ่อว่ามาให้สัมภาษณ์กับทนายคลายทุกข์แล้วนะ
ครับผมครับ
เอ่อแล้วติดตามทนายคลายทุกข์บ่อยไหมเนี่ยทุกวันไหม
ครับ ก็ทุกวันครับทั้ง TikTok แล้วก็ทั้งแฟนเพจ Facebook เลยครับอาจารย์ครับ
ได้ความรู้อะไรดีไหม
เยอะเลยครับเยอะเลยครับก็ผมเอาตรงๆเลยครับอาจารย์ครับผมกล้าพูดและสาบานได้เลยว่าเพจกฎหมายผมติดตามอาจารย์อยู่คนเดียวเลยครับ
เหรอ
<laughs> ไม่ติดตามใครเลยครับครับผมรับข้อมูลและศรัทธาอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
โอเครีบไปไปโรงพักเลยนะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ